พลเมืองที่ดี นะครับ คราวนี้ เกี่ยวข้องกับดิจิทัลบ้างนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว หรือคลิปที่พวกเราดูไปแล้วว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล นะครับ ชัดเจนมาก ชัดเจนคืออะไรนะครับ ชัดเจนคือ เราบอกว่าประเทศไทยจะต้องถูกพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล คุณจะสังเกตเห็นไหมครับว่า เดี๋ยวก็สแกน เดี๋ยวก็สมัคร เดี๋ยวก็ใช้หมอพร้อม เดี๋ยวก็ใช้แอปนั่นแอปนี่ แอปต่างๆ ตรงนั้นแหละครับ มันเป็นการ force ให้คน force แปลว่าผลักหรือ บังคับให้คนเข้าไปใช้ ดิจิทัล ซึ่งเขาก็มองดูแล้วนะครับ คุณเองคุณก็เข้าใจว่าสังคมดิจิทัลหรือเทคโนโลยีดิจิทัลมันช่วยอะไรได้ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องส่งกระดาษใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ต้องส่งกระดาษ พวกเราเองก็เหมือนกัน ณ วันนี้นะครับ ณ วันนี้ถ้าคุณอยากจะยื่นเอกสารอะไรมาหาผม ผมบอกว่าคุณเซ็นดิจิทัลมาเลย เช่น ถ้าไม่มีลายเซ็นก็พิมพ์ชื่อคุณ แล้วก็ส่งไฟล์ PDF มา เดี๋ยวผมก็จะส่ง เอาลายเซ็นดิจิทัลใส่เข้าไป แล้วก็ส่งต่อ ดังนั้นกระดาษไม่เสียสักแผ่น นะครับ กระดาษไม่เสียสักแผ่น แค่คุณสร้างไฟล์มันขึ้นมา ดังนั้นเรามองดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เมื่อประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล นะครับ เรามาดูยุคนะครับ 5 ยุคของสังคมดิจิทัล เริ่มตั้งแต่มีเครื่องมือดิจิทัลนะครับ ก็คือมีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็อินเทอร์เน็ต นะครับ ตั้งแต่ปีก่อนปี 84 นะครับ ก่อนปี 84 การมีคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตมันเริ่มต้นนะครับมีอินเทอร์เน็ตก่อนมันเริ่มต้นจากอะไรครับ จาก ฐานทหารของอเมริกา นะครับ ที่เกิดสงครามแล้วมันก็มีการทำลายคลังข้อมูลกันนะครับ เช่นเขารู้ว่าคลังข้อมูลอยู่ที่ไหนเขาก็ยิงนะครับ หรือถล่มให้ตรงนั้นมันระเบิดนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะหายนะครับ คราวนี้ปัญหาของเขาคือว่าถ้าไม่อยากให้ข้อมูลหายล่ะ ถึงมันจะหายอยู่ที่นี่แต่ยังมี backup อยู่ อยากให้เกิดการ save ที่เครื่องเราให้มันไป save ที่เครื่องอื่นด้วยนะครับ จะเดินทางด้วยวิธีการอะไรก็ได้นะครับ นี่เป็นไอเดียของการเชื่อมระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ 1 กับคอมพิวเตอร์ที่ 2 ต่อมาคอมพิวเตอร์ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 1 เชื่อม 1 2 2 เชื่อม 3 3 เชื่อม 4 4 เชื่อม 5 5 เชื่อม 6 6 เชื่อม 1 1 เชื่อม 5 1 เชื่อม 4 1 เชื่อม 3 ทุกคนแบบเอาไปโยงใยกันได้หมด แบบนี้กลายเป็น network ใหม่ นะครับ ที่เป็นบอกว่า inter แล้วก็ net net ตรงนี้ net ที่แปลว่าตาข่าย inter แปลว่าระหว่างกัน ก็เกิดการเชื่อมโยงระหว่างกันเห็นไหมครับ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 4 ไป 5 1 ไป 6 1 ไป 5 1 ไป 4 1 ไป 3 2 ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อมโยงกันไปเชื่อมโยงกันมาก็เลยเกิดนะครับตั้งแต่ปีก่อนปี 84 อีกนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับแล้วก็เกิดการบูมของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับมีอีเมลใช้นะครับ Amazon เกิดมี e-commerce แล้วก็เกิดการแชท เทคโนโลยีพวกนี้พวกเราเกิดมาพร้อมมัน นะครับพวกเราเกิดมาพร้อมมัน 10 กว่าปีต่อมานะครับ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ ลดขนาดลงเหลือเล็กลงก็คือมือถือสามารถที่จะเข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ พูดกันง่ายๆเลยว่ามือถือสามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้แต่ก่อนมีแต่เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าสู่อินเทอร์เน็ตคุณก็ต้องไปร้านคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นอินเทอร์เน็ต เพราะมันไม่มีอย่างอื่นเข้าได้แล้วตอนนี้ทีวีก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้ตู้เย็นก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้เครื่องซักผ้าก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้ ทุกอย่างเข้าอินเทอร์เน็ตได้หมดเลย นะครับทุกอย่างเข้าอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยจึงกลายเป็นสังคมใหม่ นะครับที่บอกว่าเป็น Internet of Things มันเริ่มต้นจาก มือถือเข้าเน็ตได้ต่อมาก็จะมีอุปกรณ์เล็กลงกับมือถือเข้าเน็ตได้หรืออุปกรณ์ทุกชิ้นที่เป็นไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็เข้าเน็ตได้ก็กลายเป็น Internet of Things หรืออินเทอร์เน็ตในสรรพสิ่ง นะครับ ต่อมาเมื่อคอมพิวเตอร์ใช้งานได้เยอะเกิดพวก Facebook MySpace ที่เป็นบล็อกหรือการตลาดแบบออนไลน์กลายเป็นข้อมูลถูกอะไรครับ ถูกสร้างขึ้นอย่างมหาศาลกลายเป็นสังคมของข้อมูลและ ข่าวสารสารสนเทศ ในยุคปี 2004 มี นะครับ Data Streaming นะครับมี Data Streaming มีคอนเทนต์แพลตฟอร์มชนิดต่างๆเกิดขึ้นYouTube ก็ถือว่าเป็นแหล่งเผยแพร่คอนเทนต์คอนเทนต์คือตัวเนื้อหาตัวนี้นะครับYouTube ก็เป็นแหล่งที่สำคัญมากตอนนี้นะครับก็มี YouTube แหละเป็นแหล่งหลักเลยของโลกนะครับที่เผยแพร่ดิจิทัลคอนเทนต์ประเภทวิดีโอ นะครับประเภทวิดีโอ หลังจากนั้นนะครับก็เกิดการสร้างประสบการณ์ใหม่ ของผู้ใช้งานแต่ก่อนใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือแต่ตอนนี้ใช้ AR นะครับใช้ VR นะครับและมีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า wearable wearable แปลว่า เทคโนโลยีที่สามารถสวมใส่ในร่างกายของเราได้ อย่างแว่นตา นะครับหนังเจมส์บอนด์นะครับ007ทำยังไงเราก็เอามาพัฒนาตามมัน wearable อย่างเช่นเสื้อใส่ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิหรือสั่งงานนะครับปรับลดอุณหภูมิเสื้อผ้าได้สมมตินะครับกระดุมปากกาแว่นตารองเท้า ไอ้นาฬิกา แบบนี้ครับ เป็นลักษณะของ wearable technology นะครับ ดังนั้นอินเทอร์เน็ตจะติดตัวคุณอยู่นะครับ ไม่ใช่เครื่องมือถือนะ บางทีคุณบอกว่ารองเท้าเทคโนโลยีใหม่ก็คือมันสามารถที่จะ วัดระยะทาง นะครับในการเดินของเราได้ วัดอัตราวัดนั่นวัดนี่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาเห็นไหมรองเท้าก็จะเป็นเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ และตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมานะครับ เรื่อง AI เป็นเรื่องที่ บูมขึ้น ไม่ได้บอกว่าปี 2016 เพิ่งเกิด AI นะ AI เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่มีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว นะครับ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมีตั้งแต่มีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว เช่นการพยายามทำให้รู้ว่านี่คือรูปคน นี่คือรูปหมา การแยกออกว่าภาพถ่ายนี้คือมีคนกี่คน มีหมากี่ตัว แบบนี้คือ AI นะครับ เขาทำมานานแล้ว แต่ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมา มันจะมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าจะใช้หุ่นยนต์ นะครับ จะใช้หุ่นยนต์แทนคน ดังนั้นปัญญาประดิษฐ์กับหุ่นยนต์จึงเป็นของคู่กัน หุ่นยนต์ที่ละแขนกลต่างๆ ถ้าไม่มีความฉลาดมันก็เป็นได้แค่เครื่องจักร นะครับ เป็นได้คือเครื่องจักร แต่ถ้ามีความฉลาดสนทนาได้พูดคุยได้รู้ว่าคนกำลังยิ้มหรือหน้าตาบึ้งตึง นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นะ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น มันก็เลยเกิดแนวคิดนะครับที่จะประยุกต์ใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมานะครับ สังคมไทยนะครับ สังคมไทยกับดิจิทัล นะครับ หรือ Digital Thailand นะครับ Digital Thailand ที่เราพูดว่า Thailand 4.0 อยู่ตลอดเวลา อะไรก็ 4.0 อะไรก็ 4.0 มันเกิดอะไรขึ้น นะครับทำไมเรียกตัวเองว่า 4.0 นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมี 5G มันก็จะเป็น 5.0 แต่ ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนก่อน เรียกว่า Paradigm Shift ให้มัน shift ก่อน ตอนนี้คุณจะสังเกตเห็นว่า 1.0 กับ 2.0 ก็มี area ที่มันก้าวข้ามอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ มีการก้าวข้ามอย่างชัดเจน อย่างเงี้ยครับ มีการก้าวข้ามอย่างชัดเจน เราก็จะแบ่งมันเป็น 1.0 2.0 3.0 4.0 1.0 เกษตรกร 2.0 อุตสาหกรรม 3.0 อุตสาหกรรมหนักและการ Import Export เป็นแบบขายที่